ต้อมณหทัยร่วมวงวิจารณ์ ลั่น ถ้ามีลูกสาวขอให้เจอกับตัวเอง ดารารุ่นใหญ่แสดงความเห็นข่าวเวียร์ กลายเป็นประเด็นดราม่าเลยล่ะค่ะสำหรับกรณีที่พระเอกหนุ่มคนดัง อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศตัดสินใจสละโสด และเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวนอกวงการ เพราะหลายคนยังคงไม่ move on จากรักครั้งเก่า และเกิดการพาดพิงกันมากมาย ขนาดคนในวงการด้วยกันเอง ยังอดที่จะวิจารณ์ไม่ได้ ล่าสุดแฟนคลับก็สุดงง หลังนักแสดงสาวรุ่นใหญ่อย่าง ต้อมณหทัยพิจิตรา แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวของเวียร์แรงมาก เอาเป็นว่าจะว่ายังไงไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะไถไปเจอข่าวลีน่าจังบูลลี่แฮชแท็กเวียร์ ศุกลวัฒน์แล้วมาเจอคอมเมนต์ของดารารุ่นเก่าคนหนึ่งแล้วงง นางเปิดวอทำไมรุนแรงขนาดนี้ อยากโดนฟ้องหรือเกาะกระแส โดยคอมเมนต์ที่แคปมานั้นมีข้อความว่าเชียร์ดี ถ้ามีลูกสาวขอให้เจอกับตัวเอง ให้เจอคนเจ้าชู้ไม่รู้จักพอ และพูดไม่คิดรักษา แฮชแท็กเครดิตคนเลิกไป พูดจาเหมือนเมารักใหม่มาแต่ชาติปางก่อน จะอ้วกแบบนี้น่ากลัว และอีกข้อความว่าผู้หญิงเสียเปรียบ สิ่งที่เสียไปแล้วเรียกคืนกลับมาไม่ได้ คือเวลาและเครดิต ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า คนวงในและดารา เหมือนเขารู้อะไรมาเลย เขาไม่รู้อะไรหรอกค่ะ ก็เห็นมีแต่อีป้าลีน่ากับยายต้อมเนี่ยแหละที่อิน สงสัยมีปมที่ผัวทิ้ง เลยคิดว่าคนอื่นเป็นเหมือนกัน วงในดาราคนอื่นเขาแสดงความยินดีด้วยหมด เหมือนเอาปัญหาของตัวเองมาเล่า แต่แซะพี่เวียร์ชัดๆ เหมือนป้าไปอยู่ใต้เตียงเขา เหมือนเป็นขนจักแร้เขา ทั้งๆที่ตัวเองไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น พูดอย่างกับว่ารู้ดีไปหมด น่าฟ้องยายคนนี้ งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาวิจารณ์สนั่นเลยล่ะค่ะ ซึ่งหลายคนก็มองว่าอินเกิน และแสดงความคิดเห็นเหมือนไปอยู่ใต้เตียงเขาเลย ในขณะที่หลายคนก็มองว่ามีการแช่งลูกเขาแบบนี้ไม่น่ารัก